ต้นไม่ค่อยงามไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็มีดอกสีเหลืองด้วย นี่ อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจปลูก ต้นแรกที่ตั้งใจปลูกแล้วเขามีเม็ด เม็ดเขาร่วงแล้วเขาก็ขึ้นมาเองใหม่ ก็ไม่ค่อยดูแลอะไรเท่าไหร่ ก็คือเวลาถ้าแล้งๆก็เอาน้ำมาลดให้สักหน่อยหนึ่ง ดอกเขาจะไม่ค่อยโตนะ ดอกจะเล็ก นี่แล้วก็มีต้นเล็กๆเขาขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็คือจะดีหน่อยอ่ะ จะมีมาเรื่อยๆ แต่หญ้าก็เยอะ อ่า แล้วก็เนี่ยต้นแบบเนี้ย บ้านคิมมี่เรียกต้นอะไร พี่เรียกต้นเกล็ดหอย บางคนเขาก็เรียกเกล็ดปลาหมอใช่ไหม แต่มันดีนะ พี่ก็ว่าพี่จะปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยเยอะๆแล้วทางหน้าบ้านพี่เริ่มทำไว้แล้ว อ่า ถอนหญ้าอื่นทิ้งแล้วก็เหลือต้นเขาไว้ พอเขาขึ้นมาหนาๆแล้วหญ้าอื่นก็จะไม่ขึ้น แต่ต้นนี้ก็คือเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆ มันจะไม่สูงไง มันก็จะปกคลุมพื้นที่ไปเรื่อยๆ คิมมี่บอกไม่รู้จักค่ะ <laughs> พี่มาศ พี่มาศก็พี่ประนอมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่มาศ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> น้องนุ้ยก็ยิ้มมา น้องนุ้ยก็ไม่รู้จักเหมือนกันใช่ไหม แต่เออเขาดีแหละ เดี๋ยววันหลังพี่จะไปไลฟ์ตรงกลุ่มที่เขาขึ้นเยอะๆตรงนั้นบ้าง ก็สวยดีอ่ะ แล้วไม่มีหญ้าอื่นขึ้นด้วย เขาจะคุมหน้าดินไว้หมด หญ้าอื่นไม่ขึ้น <laughs> แล้วก็ดูไม่รกไง เขาดูไม่รกเพราะเขาอยู่กับพื้นดินไปเรื่อยๆ เรียบๆพื้นดินไป ถ้ามีหญ้าอื่นมันจะดูรก ครีมมี่ก็ทักทายพี่มาศจ๋า น้องนุ้ยก็ทักทายพี่มาศจ๋า พี่มาศก็ทักทายน้องครีมมี่จ๋า เดี๋ยวพาไปดู ต้นนี้ดอกตูมอยู่ เดี๋ยวพาไปดูดอกแอออะไรนะ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> ต้นนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไร น่าจะเรียกหางไก่เนาะ <laughs> หงอนไก่มันจะต้องเป็นพวงใหญ่ๆกว่านี้ <laughs> มีอยู่กอเดียวเนี่ยค่ะ กอใหญ่เหมือนกัน ไม่รู้จะสูญพันธุ์หรือเปล่าต้นนี้ เพราะรู้สึกว่าจะไม่เห็นมีต้นใหม่ขึ้นเลย เดี๋ยวต้องลองตัดกิ่งไปชำ อ่า เจอกระปอมน้อย นั่น กระปอมน้อยมาคอยกินแมลง <chuckles> ครีมมี่หัวเราะมา ลืมดีกว่าไม่รู้จักค่ะ <chuckles> อ้าว โอเค มาถึงแล้ว ให้ดูดอกอันนี้ อ่า จันผา จันผา นึกได้แล้ว <chuckles> นี่ เออ พี่ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาบานแค่เฉพาะตอนเช้าๆนะ เพราะว่าประมาณช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย พี่เดินมาดูอีกทีนึง เพราะตอนเช้าๆออกไปสวนไง ก็เลยไม่ว่างมาดู พอประมาณกลับมาจากสวนแหละ เดินแวะมาดูอีกที อ้าว ทำไมไม่เห็นมีดอกบานเลย <chuckles> พี่ก็เข้าใจว่าเขาทำไมไม่บาน เปล่า เขาบานแต่เช้า คุณแดงรักธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ประนอมใส่ประแจให้ ขอบคุณนะคะ